ถ้าวันนี้อันนี้เอาเป็นคำถามสุดท้ายดีกว่าญาติธรรมถามว่าแล้วถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขา
อืม อืม
แล้วเขาได้เจอพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของผมพระอาจารย์จะให้ธรรมะแบบไหนที่ทำลายอุปทานได้เร็วที่สุดค่ะพระอาจารย์
อืม อ่าพระอาจารย์ก็จะนั่งคุย เนี่ยสมมติว่าเรานอนแล้วกันเรานอนเราจะพะเงียบพะเงียบแต่ยัง ยังคุยรู้เรื่องนะ <laughs> ยังคุยรู้เรื่อง พระอาจารย์ก็จะบอก โยม โยมแอปเปิลเนี่ยเขาสมมติว่าเขาชื่อแอปเปิลเอาชื่ออะไรดี ฮะเอาแอปเปิลนะ <laughs> โยมแอปเปิล โยมแอปเปิลได้ยินเสียงพระอาจารย์ไหม โยมแอปเปิลก็บอกได้ยินเจ้าค่ะ โยมแอปเปิล โยมแอปเปิลห้ามได้ยินนะ โยมแอปเปิลห้ามได้ยิน โยมแอปเปิลได้ยินไหม ได้ยินเจ้าค่ะ <laughs> โยมแอปเปิลไม่ต้องตั้งใจได้ยินนะ โยมแอปเปิลห้ามตั้งใจได้ยินนะ โยมแอปเปิลมันได้ยินของมันเองใช่ไหมตอนนี้ ใช่เจ้าค่ะมันได้ยินเอง โยมแอปเปิลเห็นไหมมันได้ยินเองใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะ แล้วเราอยู่ไหนล่ะโยมแอปเปิล ก็ในเมื่อมันได้ยินของมันเองอะ แล้วเราอยู่ไหนล่ะ โยมแอปเปิลก็บอกเอ้า ไม่รู้เจ้าค่ะ <laughs> พระอาจารย์ก็จะบอก โยมแอปเปิล เสียงที่พระอาจารย์พูดอยู่เนี้ย มันมีตัวตนอยู่จริงไหมโยมแอปเปิล โยมแอปเปิลก็จะบอกว่า มันไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอกเจ้าค่ะมันจับต้องไม่ได้เจ้าค่ะเนี่ยโยมแอปเปิลเห็นไหมกำลังพูดอยู่เนี่ย เห็นไหมที่พูดมาเมื่อสักครู่เนี้ย มันก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงนะ เอ้า เนี่ยคำว่าเอ้า ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง เห็นไหม เอ้าแล้วโยมอยู่ไหน คำว่าโยมอยู่ไหนก็ไม่มีอยู่จริง โยมแอปเปิลก็จะ น้ำตาไหล โยมแอปเปิลเห็นไหม ว่าการปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านี้ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา โยมแอปเปิลเห็นได้ไหมตอนนี้มันรู้ของมันเองใช่ไหม เห็นไหมมันรับรู้ถึงเสียงเองใช่ไหม ตอนนี้โยมแอปเปิลเห็นไหมว่ามันหายใจของมันเองด้วยเห็นไหม นั่นแหละมันทำงานเองหมดเลย โยมแอปเปิลได้กลิ่นไหม ตอนนี้มีกลิ่นของสับปะรดวางอยู่ข้างได้กลิ่นไหม มันได้กลิ่นของมันเองใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะ เราอยู่ไหน โยมแอปเปิล เราอยู่ไหน โยมแอปเปิลก็เลยน้ำตาไหล มันไม่มีเราแล้วแล้วก็ ยกมือสาธุน้ำตาไหลแล้วก็ ไม่เหลือแล้วเจ้าค่ะ จบกัน โยมแอปเปิ้ล สบายไหม โล่งไหม ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม ไม่เหลือแล้วเจ้าค่ะแล้วก็ ยกมือสาธุใหญ่เลย เนี่ยพระอาจารย์จะคุยกับโยมแอปเปิ้ลเพราะๆจะคุยกับเขา สบายๆแบบนี้แหละ นะดีไหมโยมหนิง
โอ้ค่ะ ตอนนี้อย่าว่าแต่โยมแอปเปิลเลยค่ะ โยมมะม่วง โยมสับปะรดฝรั่งฝรั่งตอนนี้ก็หมดแล้วค่ะ ไม่หมดเนื้อหมดตัว โยมบวบด้วยค่ะ บวบยังหมดเนื้อหมดตัวเลยค่ะ ตอนนี้แอปเปิลดี พิมพ์มาเลยค่ะ ทีนี้นะคะ มีคนฟังธรรมะพระอาจารย์ค่ะ แล้วไปเล่าให้อ่าคนอื่นนะคะ บุคคลอันเป็นที่รักฟังเพื่ออยากที่จะดึงเข้ามานะคะ เขาบอกว่าอุ้ยเขาได้เขารู้จักแล้วธรรมะพระอาจารย์ท่านเนี้ย เป็นการสะกดจิตเป็นพลังจิตอ้าว ก็เลยเกิดคำถามค่ะว่า
อืม
จิตกับพลังจิตค่ะ อยากให้พระอาจารย์อธิบายให้ฟังค่ะ ค่ะเชิญค่ะพระอาจารย์
โอ้พลังจิตเหรอ พลังเหมือนกับพลังอ่าอะไรเหมือนในหนังการ์ตูนไหม พลังพลัง
มันฉายแสงพระอาจารย์
เออเหมือนในหนังการ์ตูนพลังซูเปอร์มูนอะไรเงี้ย พระอาจารย์จะ
คนพูดเนี่ยเคยเห็นพลังจิตหรือเปล่านะที่มาบอกว่าคนนู้นคนนี้เป็น
เออมันเป็น
เชิญค่ะพระอาจารย์เชิญค่ะ
พระอาจารย์พระอาจารย์ก็ยังไม่เคยฝึก จะฝึกยังไงดีพวกเราสอนพระอาจารย์หน่อยพระอาจารย์จะได้ได้ฝึกพลังจิตใส่ทุกคนเลยให้บรรลุธรรมให้หมดไง ฮะ <laughs> สมัยพุทธกาลนะ สมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมนะในสำนักพวกพราหมณ์ทั้งหลายแหละซึ่งเขาก็ติดบำเพ็ญตบะกันมาก ติดสวดสวดคาถาคาถาไสยเวทอะติดสวดมาก ติดเส้นไหว้บวงสรวงมากพวกพราหมณ์จะเป็นงั้นนะแล้วก็ติด ติดเรื่องของการนั่งการเดินการทรมานร่างกายมากเรียกว่าบำเพ็ญตบะ เขาติดมากเลยอ่ะพระพุทธเจ้าไปถึงก็บอกที่นี่ไม่ทุกข์ที่นี่ไม่วุ่นวายเด้อ <laughs> อันนี้อุปมานะ แล้ว เขาก็ได้ผ่านเข้ามาเข้าไปหาพระองค์พระองค์ก็เทศสอน ว่านั่นไม่ใช่ทาง ทางพ้นทุกข์มันอยู่ที่จิต ท่านก็อธิบายให้เห็น สภาวะธรรมที่ปรุงแต่งไม่ใช่เราไม่ใช่ของจนเขาโพล่งบรรลุธรรม รู้ไหมว่าคนพวกพราหมณ์ทั้งหลายแหละยินข่าวว่าลูกศิษย์ของเขา มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วหายตัวหมดเลยไม่กลับไปหาสำนักเขาอีกเลย เขาโกรธให้พระพุทธเจ้า เขาพากันประชุมรวมตัวกันจะเล่นงานพระพุทธเจ้า แล้วเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าพวกนั้นน่ะสำนักนั้นน่ะมันมันมีคาถา เนี่ย คนนั้นน่ะเขามีคาถาอย่าไปหาเด็ดขาดมันมีคาถาอาคมนะมันสะกดจิตได้ พวกเจ้าอย่าไปเด็ดขาด จำไว้นะไม่งั้นจะโดนสะกดจิตหมด ปรากฏว่า คนอีกกลุ่มใหญ่เลยไม่กล้ามาหาพระพุทธเจ้าเพราะกลัวโดนสะกดจิต พวกเราจะตอบคนเหล่านี้ว่าไง พระพุทธเจ้าก็จะบอกโอ้ยท่านเราตถาคตสะกดจิตได้เราจะสะกดให้หมดทั้งโลกเลย <laughs> เราจะสะกดให้เขาไม่เกิดให้หมดเลย <laughs> สะกดให้เขาเป็นคนดีไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน สะกดให้เขาตื่นรู้อยู่ภายใน เห็นธรรมในธรรมอยู่ตลอดเวลา สะกดให้เขาอย่ายึดความคิดอย่ายึดมโนภาพอย่ายึดอารมณ์อย่ายึดอาการรับรู้ จะสะกดให้หมดเลย โอ้ยดีเนาะสะกดได้แบบนี้ทุกคนจะไม่ทุกข์เลย <laughs> ทุกวันนี้เครียด เครียดแล้วก็ เข็นฆ่าทำลายกันทำไมถึงเครียดก็มันอะไรมาทำลายฉันมันมันมาด่าฉัน มันด่าฉันว่าว่าฉันเป็นสับปะรด ฉันเกลียดมันฉันจะทำลายมันนั่งคิดอยู่คนเดียวนอนคิดนั่งคิดจะจะตีกันตาย <laughs> เล่นกับความคิดนะเล่นกับความคิดเพราะเขามาบอกเราว่าเราเป็นสับปะรด เราก็เลยโกรธโมโหใหญ่เลย ฉันเป็นมะม่วงแกมาบอกว่าฉันเป็นสับปะรด เกลียดฉันเกลียดเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวฉันจะบอกพรรคพวกทั้งหมดเลยจะเป็นลุมเล่นงานพวกแกโหยเล่นกับความคิดใหญ่เลยเล่นกับอารมณ์ใหญ่เลยเล่นกับความคิดกับอารมณ์ ฮะ พระอาจารย์สะกดจิตได้พระอาจารย์สะกดจิตบอกว่า ความคิดนี้ไม่มีอยู่จริงนะมันไม่มีตัวมโนภาพไม่มีตัวอารมณ์ไม่มีตัวตนอยู่จริง อาการรู้อยู่นี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ให้เห็นนะ โอ้ยเขาคงจะตื่นรู้เห็นสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่ทุกข์กันนะ เพราะเสียงคำว่าสับปะรดมากระทบมันก็หายไปแล้วอะ คำว่ามะม่วงเราก็คิดเอาเองว่าเราชื่อมะม่วงอะ สรุปแล้วมันมีแต่ความคิดสร้างเรื่องอยู่บนเนี้ยบนโลกใบเนี้ยแม้แต่ที่พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีแต่ความคิดมันทำงานตลอดเลยเนี่ย ใครเห็นได้บ้างใครเห็นสภาวะธรรมเหล่านี้ได้บ้าง ว่ามันแสดงอนัตตาอยู่ตลอด ปรากฏสลายเป็นคำเป็นคำตลอดเลย เนี่ยใครเห็นอนัตตาได้บ้างเนี่ยเห็นธรรมในธรรม พระอาจารย์แค่มาชี้ให้พวกเราได้เห็นธรรมในธรรม มันง่ายไปใช่ไหมก็เลยรับไม่ได้ สงสัยมันง่ายไปโลกรับไม่ได้ มันรู้ธรรมบรรลุธรรมกันเร็วเกินไปโลกรับไม่ได้มันต้องยากสิ มันต้องมันบรรลุธรรมไม่ได้สิ มันไม่มีหรอกธรรมะมันบรรลุธรรมได้ไม่มีมันต้องบรรลุไม่ได้สิมันต้องเดินมันต้องนั่งแล้วห้ามบรรลุ ถ้าใครบรรลุมันไม่ใช่แล้วมันผิดมันต้องไม่บรรลุ <laughs> แล้วจะปฏิบัติธรรมทำไมแล้วปฏิบัติแล้วบรรลุไม่ได้อะ โอ้ยพระอาจารย์ก็ขำสอนอะไรกันเนี่ย เขาสอนให้บรรลุธรรมเขาสอนให้พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากรูปและนาม พ้นจากขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา บุคคลเหล่านี้ก็จะบอกว่า มันไม่มีหรอกมาสอนว่าไม่มีเราอ่ะ มันไม่มีเราได้ไงเรากำลังนั่งดูเนี่ยมันไม่มีเราได้ไง ไอ้พวกนั้นน่ะพวกคาถาอาคมอย่าไปหามันนะ พวกนั้นเนี่ยพวก อ่าปลุกเสกคุณไสยพวกนั้นพวก ใช้มนต์ดำ <laughs> เขาสอนให้เราเห็นว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่มีหรอกมันต้องมีเราสิเนี่ยพวกพวกเราจะตอบเขายังไงดี ฮะ บุคคลเหล่านี้เขามักจะสอนกันให้มีตัวมีตน ในขณะที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายสอนให้เห็นว่ามันไม่มีตัวไม่มีตน พระองค์จึงได้บอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติ สภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งรูปและนาม ล้วนแล้วแต่เป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา จงอย่ายึดสิ่งใด ยึดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นให้ตื่นให้รู้แจ้งเถิด เนี่ยพระองค์สอนให้พวกเราอย่ายึด แต่คนที่เขายึดเขากลับมาด่ามาว่าธรรมะนี้ปรามาสธรรมนี้ ดูถูกเหยียดหยามว่าธรรมะนี้เป็นธรรมะที่เป็น คาถามนต์ดำ <laughs> เป็นธรรมะที่เป็นเอ่อ ทำให้เขาหลง <laughs> ใช้พลังจิตว่างั้นโอ้ยตายแล้วมนุษย์เอ๋ย จะเอาอะไรทำไมไม่พูดธรรมะ ให้ทุกคนบนโลกใบนี้ฟัง ไปฟังธรรมที่ไหนก็ไปเถอะแต่ขอให้บรรลุธรรม ถามพวกเราถามตัวเองดูนะพวกเราไปปฏิบัติธรรมมากี่สำนักแล้วพวกเราหมดเงินไปเท่าไหร่ แล้วพวกเราปฏิบัติมาทุกรูปแบบแล้วใช่หรือไม่ ตอนนี้อายุแปดสิบแปดแล้ว เห็นไหม บรรลุธรรมหรือยัง จบหรือยัง หรือยังงงอยู่เลย คำถามง่ายๆนะไม่ต้องตอบ ไม่ต้องตอบถามหัวใจตัวเองดู <laughs> นี่คือคำ ตอบของคำถามนะโอเคโยมหนิง
สาธุเลยค่ะเห็นภาพเลยค่ะพระอาจารย์ในยุคพุทธกาลหรือยุคนี้ก็โดนต่อต้านลักษณะเดียวกันโยมเคยได้ยินได้ฟังค่ะเรื่องที่พระพุทธเจ้าอะค่ะ
ใช่ ใช่
สำนักอื่นๆจะห้ามลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าเพราะบอกว่าสมณโคดมมีมนต์เปลี่ยนใจ ถ้าไปฟังแล้วจะหลงไหล
ใช่ ใช่โอ้ย
โอ้ยเห็นภาพเลยพระอาจารย์ก็โดนเนาะ
เขา ใช่เขาว่ากันหมดแหละใครก็ตามที่มาประกาศธรรมะเนี่ยจะโดนผู้ที่ พวกคือพวกที่ปฏิบัติแล้วมีตัวตนเขาจะเกลียดมาก เพราะว่าคำสอนอะไรสอนไม่ให้มีตัวตน เอา
อืม
สอนไม่มีตัวตนก็ผิดด้วย <laughs> พระอาจารย์ขอโทษนะที่พระอาจารย์สอนให้ไม่มีตัวตน
ค่ะก็ทุกยุคก็ต้องเจออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้ เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอทปัญญาเก้าได้เลยครับ ขอบคุณครับ Thank you for watching.